การเงินดีชีวิตดีกับ Thairath Money วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสวัสดิการ สี่ อย่างที่คนทำอาชีพฟรีแลนซ์สามารถสร้างเองได้และควรจะมีไว้ครับ คนยุคใหม่เนี่ยหลายคนมองหาอิสระในการทำงาน และผันตัวมาเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำอาชีพอิสระกันมากขึ้น แต่ก็แลกมาด้วยความไม่แน่ไม่นอนด้านรายได้ แถมไม่มีสวัสดิการพื้นฐานแบบพนักงานประจำด้วย หากวางแผนไม่รอบคอบ อิสระที่ว่าเนี่ยอาจกลายเป็นภาระได้เหมือนกันครับ ดังนั้น สี่ สวัสดิการที่ฟรีแลนซ์ควรจะมีติดตัวไว้หนึ่งเลยคือเงินสำรองฉุกเฉิน หกถึงสิบสอง เดือนครับ มีเงินก้อนเนี่ยคล้ายกับสวัสดิการแบบยืดหยุ่นนะ ที่เมื่อเกิดเหตุอะไรกับเราเราก็สามารถจะรับมือได้ แต่การเป็นฟรีแลนซ์เราอาจต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินมากกว่าพนักงานประจำเพื่อให้วันที่เราไม่มีงานแต่ยังมีเงินใช้อยู่ เพราะ รายจ่ายของเรามันไม่ได้หยุดนี่ และคำแนะนำเบื้องต้นนะคือพนักงานประจำควรจะออมเงินสำรองฉุกเฉินไว้ใช้ได้ สามถึงหก เดือนกรณีที่เราตกงานหรือไม่มีรายได้เข้ามาเลยแต่ถ้าคนทำงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ หกถึงสิบสอง เดือนเลยครับ และควรเก็บในบัญชีที่เอามาถอนใช้ได้ง่าย สวัสดิการที่สองคือประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุครับ หากเราป่วยบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะได้รับการกระทบกระเทือนทั้งด้านร่างกายและการเงินเนี่ย ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์ที่รายได้ไม่คงที่ พอป่วยก็ทำงานไม่ได้ การมีประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดได้ครับ แต่ก่อนจะซื้อก็ต้องอ่านรายละเอียดกรมธรรม์ให้ละเอียดครับ และก็ต้องเลือกวงเงินรวมไปถึงความคุ้มครองที่เหมาะสมกับรายได้เรา สวัสดิการที่สามคือให้สมัครประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ ครับ โดยชาวฟรีแลนซ์สามารถสมัครระบบประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ ได้ เพราะนี่คือโครงการภาคสมัครใจสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ โดยจะมีสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐครับ เช่นค่ารักษาพยาบาล เงินก้อนเมื่อทุพพลภาพหรือเสียชีวิต หรือบำเหน็จชราภาพ แล้วก็วางแผนออมเพื่อเกษียณด้วยนี่คือสวัสดิการสุดท้ายครับ เพราะหากเราอยากมีเงินใช้สบายๆหลังเกษียณ นอกจากจะไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วแนะนำให้แยกบัญชีสำหรับออมเงินเพื่อการเกษียณโดยเฉพาะไปเลยครับ อาจอาจจะเป็นกองทุนรวมหรือว่าบัญชีเงินออมอื่นๆก็ได้ ที่สำคัญต้องแยกบัญชีนี้ออกจากเงินสำรองฉุกเฉิน และเงินลงทุนระยะสั้นระยะกลางให้ชัดเจน จะได้ไม่เผลอเอาเงินในอนาคตมาใช้ซะก่อนครับทั้งหมดนี้คือ สี่ สวัสดิการที่ฟรีแลนซ์ควรจะสร้างเองได้และควรมีติดตัวเอาไว้ ไว้เป็นเบาะรองรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต คุณผู้ชมงาน Thairath Money Campus Tour สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นสอง กลับมาอีกครั้งแล้วครับ Money Debut ครั้งใหม่ Up Skill การเงินที่เด็กไทยห้ามพลาดครับ จะได้พบกับ speaker สุดปังอย่างคุณดิววีรวัฒน์คุณโอมค็อกเทล คุณซีเคเจิง คุณเปา I have ซี พี ยู และคุณโอมสิริวีรกุลครับ เริ่มต้น สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคุณผู้ชมนะสิบสี่ ตุลาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สิบห้า ตุลาคมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ยี่สิบสอง ตุลาคมมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาครับและ ยี่สิบแปด ตุลาคมมหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่สำคัญงานนี้ฟรีนะไปลงทะเบียนหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจ
อืม
Thairath Money แล้วมาเจอกันได้ครับ